เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Warriors 4 ครับวันนี้เราอยู่กับโดฟลามิงโก้นั่นเองครับที่ท่านผู้ชมขอมากันก่อนหน้านี้ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาดูพลังทั้งหมดของโดฟลามิงโก้กันดีกว่าครับว่ามีพลังอะไรกันบ้างครับโดฟลามิงโก้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าชั่วร้ายเหมือนกันนะครับชั่วร้ายมากๆเลยครับแต่ด้วยผลปีศาจของเขาที่ดูโกงนะครับผมเป็นผลปีศาจเส้นด้ายอะไรพวกนี้เลยดูเป็นตัวร้ายที่เก่งมากๆเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าพลังของโดฟลามิงโก้จะเป็นยังไงครับผมถ้าพร้อมกันแล้วครับตัดเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับผมและนี่ก็คือโดฟลามิงโก้นั่นเองครับผลปีศาจของเขาชื่อว่าอิโตอิโตะนะครับผมเป็นผลด้ายนั่นเองผมว่าตัวละครตัวนี้ดูตอนแรกนี่คือโหดมากครับผมไม่รู้ว่าพลังเขาคืออะไรเลยสามารถบังคับคนได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอก็ยังไม่รู้นะครับตอนนั้นสรุปแล้วเป็นผลด้ายนั่นเองครับคือเป็นตัวละครหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังตัวนี้เป็นยังไงกันครับเรามาดู combo แรกกันครับ1 2 3 4 5ฮัสซูริโตะคืออะไรวะต่อไป combo ที่2ครับเป็นการหุ้มฮาคิที่มือครับแล้วก็ต่อยออกไปนั่นเองต่อไป combo ที่3ครับ1 2แล้ว เปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็นด้ายนี่เลยซึ่งมันจะสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเรากดโจมตีนี่โอ้โหโคตรดีผมชอบท่านี้มากเลยแล้ว combo ต่อไปครับ1 2 3แล้ว ลากเส้นด้ายไปกับพื้น โคตรเท่ท่านี้และ combo สุดท้ายครับ1 2 3 4แล้ว อันนี้ต้องใช้กับคนนะครับถึงจะเห็นผลโอเคเรามาดูลองใช้กับบอทกันบ้างครับนี่เลยแล้วเอานี่ไปเลยจะเป็นการหยุดศัตรูนั่นเองหรือว่าตึงศัตรูเอาไว้กับเส้นด้ายนั่นเองนะครับผมซึ่งคนที่โดนก็จะถูกล็อกเอาไว้นะครับหลังจากถูกล็อกเสร็จก็จะลงไปนอนแบบนี้เลยต่อไปถ้าโจมตีหนักครับ ยิงเส้นด้ายแล้วก็สามารถกดค้างได้ครับเป็นการยิงกระสุนเส้นด้ายแบบรัวนั่นเองต่อไปกระโดดโจมตีหนักครับ ตอกส้นเท้าต่อไป combo กลางอากาศกันบ้างครับ1 2 3 4แล้ว เส้นด้าย5สีและ combo ที่2ครับ1แล้วก็ใช้ร่างแยกได้ครับ ง้างหมัดต่อยไป1ทีต่อไป combo ที่3ครับ1 2แล้ว ท่านี้ต้องใช้กับศัตรูให้โดนนะครับโอเคเรามาดูใช้กับศัตรูกันบ้างครับ1 2แล้วเป็นการบังคับนะครับศัตรูให้โจมตีกันเองนั่นเองครับผมเหมือนกับในการ์ตูนเลยนะตรงนี้สามารถบังคับคนให้โจมตีกันเองได้นะครับโคตรเท่โอเคและ combo ต่อไป1 2 3แล้วไม่เลยเส้นด้ายเคลือบไฟ แส้เส้นด้ายและ combo สุดท้ายครับ1 2 3 4แล้วนี่เลยรู้สึกว่าจะเป็นการควบคุมศัตรูอีกรอบนะครับโอเคลองมาใช้กับศัตรูบ้างครับ1 2 3 4แล้วนี่เลยควบคุมแล้วก็ให้มันโจมตีกันเองครับสุดท้ายก็เอาเส้นด้ายจิ้มหัวโอเคเรามาดูท่าไม้ตายกันบ้างครับมาท่าแรกรู้สึกว่าจะเป็นท่า counter attack นะครับซึ่งท่านี้จะต้องให้ศัตรูโจมตีเราให้โดนนะครับแล้วท่าจะติดนั่นเองโอเคลองให้ศัตรูโจมตีกันบ้างครับป้าบเข้าให้นี่นะศัตรูที่โจมตีเรานะครับก็จะถูกล็อกไปด้วยนั่นเองครับรอบข้างก็จะถูกล็อกไปด้วยนะครับโดยเส้นด้ายของโดฟลามิงโก้นั่นเองโอเคแล้วท่าต่อไปครับนี่เลยเป็นด้ายนะครับม้วนตัวและทิ่มขึ้นมาและท่าต่อไปครับโดฟลามิงโก้นะครับจะเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นเส้นด้ายนั่นเองนะครับและท่านี้ก็ดีตรงที่เราสามารถโจมตีได้นั่นเองนี่เลยโอ้โหโคตรเท่ <laughs> คือโจมตีนี่คือคนที่อยู่ในวงเส้นด้ายนี่คือโดนหมดครับต่อไปครับเป็นท่าปล่อยฮาคิราชันนั่นเองนี่ท่านี้ถ้าใช้กับศัตรูครับศัตรูก็จะนี่เลยน้ำลายฟูปากกันไปตามๆกันและท่าต่อไปครับชื่อว่าท่าทันเทพสังหารนะครับจะเป็นการบังคับได้นะครับให้พุ่งทะลวงไปข้างหน้านั่นเองท่านี้ที่ใช้กับลูฟี่นั่นเองครับและท่าต่อไปครับเป็นท่ากรงนกนั่นเองครับผมนี่เลยกลายเป็นกรงนกแล้วโจมตีศัตรูภายในกรงนกครับแล้วก็บีบกรงนกเข้ามานั่นเองครับโอเคเรามาลองใช้กับศัตรูกันบ้างครับท่าเมื่อกี้เผื่อไม่เห็นภาพกันนะครับผมโอเคมาเข้าไปอยู่ในกรงนกซะนี่เลยแล้ว จบโคตรเท่และท่าต่อไปคือ Overheat ครับจะเป็นการฟาดด้ายที่อยู่ในสภาพที่ร้อนจัดนะครับผมลงไปกับพื้นเพื่อโจมตีด้วยพลังระเบิดนั่นเองโอเคแล้วอันนี้คือท่าสุดท้ายครับท่าระเบิดพลังนะครับผมเมื่อโดฟลามิงโก้นะครับอยู่ในร่างนี้ครับโดฟลามิงโก้จะลอยตัวนะครับซึ่งโดฟลามิงโก้จะเปลี่ยนไปในรูปแบบโจมตีกลางอากาศตลอดเวลานั่นเองซึ่งการโจมตีกลางอากาศของโดฟลามิงโก้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับผมรู้สึกจะโดดเด่นกว่าโจมตีบนพื้นดินนะครับมีท่าเยอะกว่าอะไรพวกนี้โอเคถ้าปิดพลังก็ลงมากับพื้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูพวกท่าวิ่งกันบ้างครับท่าวิ่งของโดฟลามิงโก้ผมชอบนะดูดิโคตรเท่ <laughs> อีกอย่างคือโดฟลามิงโก้เวลาพุ่งตัวนะครับจะเป็นการบินได้เลยนะครับกดค้างแล้วก็จะลอยไปเลยนะครับตรงนี้ใช้เส้นด้ายในการเขาเรียกว่าพาตัวเองลอยไปนั่นเองนะครับผมโอเคและนี่ก็คือพลังทั้งหมดของโดฟลามิงโก้นั่นเองครับเป็นไงบ้างท่านผู้ชมโกงไหมผมว่าก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะผมชอบไอ้ท่าเส้นด้ายที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นนะครับทำให้พื้นกลายเป็นเส้นด้ายแล้วก็โจมตีออกไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับเวลาสู้กับบอทแล้วเนี่ยจะโหดกันขนาดไหนครับสำหรับโดฟลามิงโก้เอาละครับตัดเข้ามาในเกมครับผม
ければ地獄行きだ。
ถ้าแพ้ก็ลงนรกซะเตรียมใจไว้เลยเปิดมาก็โหดเลยเอาละเราได้เวลาลงสนามรบกันแล้วเดี๋ยวผมอยากใช้ไอ้ท่าเส้นด้ายนั่นว่ะมันคือท่า2นี่ใช่ไหมนี่ไงแล้วก็โจมตีนี่ฟาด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 เลยฟาดเลย
覚悟はいいか？言っていろ。
<laughs> โคตรเท่ โอ้ยแล้วผมเอาท่าไอ้ที่เป็นเส้นด้ายกับพื้นมาเยอะๆด้วยครับผมบอกเลยว่ามันแน่มันแน่นี่ไงจงถูกบังคับให้อยู่นิ่งๆนี่ไงอยู่นิ่งๆเสร็จเจอนี่ไงทันเทพสังหารนี่ฟันเจอวิโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอวิ ถ้าโอ้พุ่มฮาคิที่มือโคตรแรง ผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เนี่ยเจอฟาดฟาดฟาดหน่อยฟาดหน่อยเป็นไงจึงเจอได้ฟาดฟาดฟาด
ここで消しとかねえとな。
เจอได้ฟาดเข้าให้ อุ้ยเท่ว่ะชอบชอบเดี๋ยวผมต้องหาศัตรูเยอะๆแล้วก็ใช้ท่านี่เลยครับนี่ไงท่านี้เลยเปิดเส้นด้ายโคตรเยอะนี่ไงละตีตีโอ้โหทีเดียวแตกทีเดียวหายไปเลยเข้ามาเข้ามาในวงเข้ามาในวงเข้ามาเข้ามาอุ้ยโคตรเอาเรื่อง ท่าโคตรเอาเรื่อง ดูดิอ้าวมิสเตอร์ทีอยู่ในนั้นพอดีเลยมาอยู่ในนี้พอดีเลยนะอยู่ในนี้อยู่ในนี้พอดีเลยตีตี ตีตีตีไปไหนแล้วนี่ไงโดนจับโดนจับโดนจับก็ต้องโดนตีนี่ไง โคตรโหดใครก็ห้ามเข้ามาในวงเด็ดขาดอ้าวไปโลไปโลอย่างนั้นเหรอ งั้นเจอกรงนกหน่อยเป็นยังไงโคตรแรง ท่ากรงนกถือว่าใช้ได้ ยังมีอีกท่าหนึ่งเจอแส้ แส้ฟาดแส้ฟาดเรียบร้อยบาเจสมาต่อเลยเหรอมาต่อก็ต้องเจอต่อละกันพันเทพสังหาร เรียบร้อยล่วง บาเจสถึงว่าล่วงไปแล้ว วิผมว่าใช้ได้ว่ะ ท่าของโดฟลามิงโก้ยังไงลากเส้นได้ท่าลากเส้นได้ ใช้ได้ใช้ได้เท่ดี
強さでも能力でも
ผมชอบท่าไอ้
お前に勝ち目はねえんだ。
พื้นที่มันเปลี่ยนเป็นเส้นด้ายได้ครับแล้วเราโจมตีมันก็ฟาดอ่ะผมว่ามันโจมตีได้กว้างดีนะท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงเล่าลากเส้นได้ หุ้ยเจ๋ง โคตรชอบ
俺に勝てるとでも思った。
ลากเส้นด้ายมาก <laughs> ไปด้วยกันเลยอุ้ยมาปั่นอะไรแล้ว มาปั่นอะไรยิงกระสุนเส้นด้ายไงนี่ไงฟัน นี่ไงควบคุมถูกควบคุม
嫌がるなよ。
ถูกควบคุมแล้วนี่กลางอากาศบ้างผมยังไม่ได้โจมตีกลางอากาศเท่าไหร่เลยนี่หว่าต้องโจมตีกลางอากาศดูบ้าง
てめえらなんか客を楽しませるための道具に過ぎん。
ท่าที่ 4ควบคุมแล้วจัดการกันเองซะ
ヘルブライト。
และจงตายไปซะ คือบังคับให้ศัตรูจัดการกันเองพอหมดประโยชน์ก็ฆ่าทิ้ง แม่งโคตรโดฟลามิงโก้เลย <laughs> โอเคครับ ต่อไปหัวหน้าโจรสลัดอยู่นี่มานี่มานี่มานี่เลย เสยกลางอากาศเอ้าอะไรวะเนี่ยมันไม่โดนอะ โอเคตายธรรมดาพอครับตรงนี้เราคุมหมดแล้วนี่หว่าโอเคศัตรูมาแล้วครับข้างหลังคิดมาครับพวกคิดปรากฏตัว
この程度の敵に手こずってるの。
มีปัญหากับศัตรูระดับนี้อย่างนั้นเหรอ
すぐ終わらせてやるから
มานี่ดิมานี่อุ้ยโหอยู่กันเยอะอย่างนี้งั้นพื้นจงกลายเป็นเส้นด้ายแล้วโจมตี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 ตีตีตีเลยตีเลยตีตียับตียับ
安心しな。
ตียับตียับมาดิมาดิยังมีอีกอุ้ยแล้วมันใช้ควบคู่กันด้วยท่านผู้ชม โอ้ยอย่างนี้ก็มีเส้นด้ายเต็มพื้นไปหมดเลยดินี่ไงนี่ไงตีตี
その度胸が本物か。
เจอตีเจอตี เรียบร้อยเอาละได้เวลาเอามานี่เบส มานี่เลยเบสอย่างนั้นเหรอ พันเทพสังหาร ครึ่งหลอดเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นเส้นด้ายแล้วได้เวลาตีตีตีเปลี่ยนให้เป็นเส้นด้ายรอบสองตีตีตี ตีแตกเบสตีแตกนี่นี่ไงนี่อุ๊ยอุ๊ยอะไรเรา เรียบร้อยอุ้ยโคตรโหดดูดิ <laughs> เส้นด้ายเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยชอบ ผมชอบท่านี้มาก เท่ดีครับโอเค ได้เวลาไปหาบาร์กี้แล้วครับบาร์กี้ปรากฏตัว มานี่เลยบาร์กี้ขอเปิดด้วยท่ากรงนกก่อนเลยแล้วกันจงถูกตึงไว้ได้กรงนกนี่นะและยังมีอีกท่าหนึ่ง แซ่เส้นได้
期待外れの弱さだったな。
เรียบร้อย หมดยังหมดยังยังไม่หมดขอเล่นกับลูกน้องหน่อยแล้วกัน กลางอากาศขอกลางอากาศบ้างขอท่ากลางอากาศบ้าง โอเค หมดยังไม่ได้เอาแล้วมาโก้นี่มันอยู่ฝั่งเราเหรอ
強さでも能力でも
โอเคครับ
お前に勝ち目はねえんだ。
เอ้ยศัตรูต่อไปมันยังไม่ออกมาเหรอ ตอนนี้ก็คือเราจัดการบากี้เรียบร้อยน่าจะรอคุยกันเสร็จนะครับ
ないと。
ผมชอบท่ากลางอากาศท่านี้ว่ะแยกร่างได้ครับแล้วก็ต่อยหมัดฮาคิไปนั่นเอง เท่ดีเท่ดี มายังมายังโอเคยังไม่มาจัดการกับพวกหัวหน้าโจรสลัดก่อนแล้วกันอุ้ยเยอะจังเลยอะ เยอะจังเลยได้เวลาล่างหน่อยแล้วพาไปเที่ยวแล้วก็อากาศต่ออุ้ยคอมโบโคตรเท่นี่ไงแล้วจัดการกันเองจัดการกันเองจงจัดการกันเองอุ้ยโคตรเจ๋งอะ เกือบตายอะท่านผู้ชมเราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไงเพราะว่าบังคับเส้นด้ายให้จัดการกันเองไงล่ะโอเค มาแล้วคอกโคได เราต้องไปหาคอกโคไดแล้วนี่หรือเปล่าวะเนี่ยคอกโคไดอยู่นี่ปะเนี่ยไม่ใช่นี่มันหัวหน้าโจรสลัดนี่ไง นี่ไงเจอเส้นด้ายเข้ามาฟันฟันไม่ใช่ฟันเขาเรียกว่าฟาดฟาด <laughs> เฮ้ยนี่ไงคอกโคไดมาแล้วนี่ไงขอตีหน่อยแล้วกันคอกโคได มาคอกโคไดวิบังอาจมาหยุดท่าฉันอย่างนั้นเหรอคอกโคได มานี่ดิมานี่ดิ เจอแส้ฟาดแส้ฟาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะอุ้ยจมจมจม <laughs> จมจมดินจมดิน เจอนี่ฟาดได้เวลาฟาดแล้วฟาดฟาดฟาดและยังมีอีกมาเป็นหลายเส้นเลยทีนี้หลายเส้นเลยหลายเส้นเลยหลายเส้นเลย และยังมีท่าคอมโบนี้อีก พันเทพสังหาร เรียบร้อยล่วงมิสเตอร์วันล่วงไปแล้วครับเหลือใครอ่ะเหลือคองโกไดเหรอ นี่ครับคองโกไดอยู่นี่นี่ไงตีตีเขาเรียกว่าตีไม่หยุด <laughs> โกงนก โอ้โหเรียบร้อยเลย ท่าโกงนกโคตรแรง แต่ผมชอบท่าเส้นด้ายออกมาจากพื้นมากเลยอะ โจมตีแล้วแบบโจมตีกระจายโดนหมดทุกคนเลยครับผม
<laughs> この世界には
<laughs> บนโลกนะ
人の力ではどうしようもねえ存在ってのがいるんだよ。
มีสิ่งที่ พลังของมนุษย์ไม่สามารถต่อกรได้อยู่ด้วยนะ คำพูดก็เท่ซะอีก โอเคเรียบร้อยไปครับและนี่ก็คือพลังทั้งหมดของโดฟลามิงโก้นั่นเองครับผมว่าใช้ได้เลยนะครับผมชอบท่าที่ผมบอกไปคือท่าที่เส้นด้ายเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นเส้นด้ายนั่นเองและโจมตีกระจายนะครับคือใครอยู่ในวงนั้นก็คือจะโจมตีกระจายหมดเลยนะครับผมตรงนี้เท่ดีเอาละสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปน่าจะเป็น One Piece Odyssey กันแล้วท่านผู้ชมรอติดตามกันได้เลยครับเอาละสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ